ไม่ถูกหวย ไม่ถูกหวย วันนี้หนูอารมณ์เสีย หนูเกิดมาในชีวิตนะคะ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วนี่แหละ หวยออก 99 99 99 96 เอ้ย 999997 นั่นคือแบบเหี้ยที่สุดในชีวิตของพี่ที่เกิดมาเจอ หลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นเหี้ยอะไรเลย จนมาในที่สุด มาเจอหวยวันนี้ เหี้ย double เหี้ยเลย เกิดมาไม่เคยเจอ พูดมากไม่ได้ พูดมากไม่ได้เพราะอะไร เดี๋ยวจะโดนฟ้อง เพราะคุณณวัฒน์เพิ่งโดนฟ้องไป100 ล้าน คุณณวัฒน์ที่บอกว่า อักษรย่อนอหนู อักษรย่อนอหนู อักษรย่ออันนั้น อักษรย่ออันนี้ สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้น ฟ้อง100 ล้าน กูก็เห็นคนนั้นคนนี้แค่พูดอักษรย่อ โดนเป็น100 ล้าน แต่คุณป้าที่ประตูน้ำ กูก็เห็นกินทั้งวันด่าทั้งวันก็ไม่เห็นใครฟ้องสักคน อันนั้นกินยิ่งกินตะพึดตะพือเลย แล้วก็ด่าทั้งวัน ก็ไม่เห็นมีใครฟ้องสักคน งงกับการใช้ชีวิต เครียดนะ